สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูนาในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะที่ครูนาให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า หกสิบสอง ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะเขาถามว่าสสารเปลี่ยนสถานะได้อย่างไร คำตอบนะคะ สสารสามารถเปลี่ยนสถานะจากสถานะหนึ่งไปเป็นอีกสถานะหนึ่งได้ โดยการเพิ่มความร้อนให้แก่สสารนะคะ หรือทำให้สสาร เย็นลงนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ เขาถามว่า ความร้อนทำให้สสารเปลี่ยนสถานะได้อย่างไร คำตอบนะคะ ความร้อนสามารถทำให้สสารเปลี่ยนสถานะได้ ตัวอย่างเช่น เมื่อของแข็งได้รับความร้อนนะคะ ก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว เราเรียกว่าการหลอมเหลว และเมื่อของเหลวได้รับความร้อนก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊ส เราเรียกว่าการกลายเป็นไอ เมื่อของแข็งได้รับความร้อนแล้วเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊ส เราเรียกว่าการระเหิด ในทางกลับกันนะคะ เมื่อแก๊สเนี่ย เราลดความร้อนลง แก๊สก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว เราเรียกว่าการควบแน่น ของเหลวเมื่อเราลดความร้อนลง จะเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง เราเรียกว่าการแข็งตัว และแก๊สนะคะ เมื่อเราลดความร้อนลงแล้วเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง เราเรียกว่าการระเหิดกลับนะคะ เพราะฉะนั้นความร้อนเนี่ยสามารถทำให้สสารเนี่ยเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปเป็นอีกสถานะหนึ่งได้นะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณอาก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำอีกหนึ่งข้อนะคะ เพื่อเป็นการ ทดสอบว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสสารมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ จากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหน้า หกสิบสอง ข้อที่สามนะคะ ทำลงไปในสมุดวิทยาศาสตร์ได้เลยค่ะ ให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วก็ ทำลงไปในสมุดนะคะ ข้อที่สามเขาถามว่าการเปลี่ยนแปลงต่อไปนี้เป็นการเปลี่ยนสถานะจากสถานะใดเป็นสถานะใด และเรียกการเปลี่ยนแปลงสถานะที่เกิดขึ้นว่าอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะจะมีสองคำถามย่อยอยู่ในนี้นะคะ คำตอบแรกที่นักเรียนต้องตอบให้ได้ก็คือ สารที่เขากำหนดมาให้เนี่ยมันเปลี่ยนสถานะจากสถานะใดไปเป็นสถานะใด กับอีกคำตอบหนึ่งก็คือเราเรียกการเปลี่ยนสถานะที่เกิดขึ้นนี้ว่าอะไรนะคะ ข้อสามใหญ่นี้ก็จะมีทั้งหมด แปด ข้อย่อยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อ สามจุดหนึ่ง นะคะ เขาบอกว่าลูกเหม็นที่วางไว้ในตู้เสื้อผ้ามีขนาดเล็กลงนะคะ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นแก๊สใช่ไหมคะ เรียกการเปลี่ยนสถานะที่เกิดขึ้นนี้ว่าการระเหิดเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนไปทำต่อในข้อ สามจุดสอง สามจุดสาม ไปจนถึง สามจุดแปด เลยนะคะ นักเรียนจะวาดรูปหรือไม่วาดรูปก็ได้นะคะ แต่ให้นักเรียนลอกโจทย์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ ฝากเด็กๆกลับไปทำแบบฝึกหัดข้อที่สามนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ